สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกท่านเนาะที่ติดตามรายการทางช่อง Skyline Channel <coughs> มื้อนี้ผมก็มีเรื่องราวสิมาเว้าพี่น้องฟัง คือสมัยผมไปเที่ยวลาวแต่เก่านะ ผมมักไปเที่ยวตามชนบท ตามหมู่บ้าน ขี่รถไปตามเขตบ้านนอกคอกนาเนาะ แล้วก็สิมักไปโรงเรียนนำ เอาขนมไปให้เด็กน้อยแหน่ ไปเว้าจากับครูแหน่ ทีนี้ครูอยู่ สปป.ลาวนี่ พี่น้องหลายคนอาจสิเคยเห็นคลิปเนาะว่า เพิ่นสอนมาเป็นครูอาสามา 5 ปี 10 ปี บ่ได้เงินเดือน เขาเจ้าคือทนอยู่ อันนี้ผมประสบพบเจอด้วยของเจ้าของเลยเนาะ เคยไปคุยกับครูอาสาเนี่ยนะ เพิ่นเป็นครูอาสามา 10 ปีเนาะ ในเขต บอกพื้นที่ก็ได้ว่าเขตน้ำอู แถวหลวงพระบาง แถวเมืองขวา แขวงพงสาลีนี่นะ เขาเจ้าเป็นครูอาสามา 10 ปี ผมได้แต่งึดเนาะ ป๊าดโธ่ เป็นครูอาสา 10 ปี บ่ได้เงินเดือนหยัง บ่ได้ค่าตอบแทนอิหยัง เป็นอาสาสมัคร เป็นครูสอนแหม สอนนักเรียนจนถึง 10 ปี ผมเลยถามว่าเจ้าคืออยู่ได้ถึง 10 ปี บ่มีเงินดอกเงินเดือน บ่มีค่าตอบแทนอิหยัง เป็นหยังจั่งทนอยู่ เพิ่นก็ว่าด้วยความที่ว่าอยากบรรจุเป็นรัฐกร ทางบ้านเฮาก็คือเป็นราชการนั่นล่ะ ก็เลยจำเป็นต้องสอนเป็นครูอาสาไป โดยหวังว่าเจ้านายเพิ่นสิเห็นถึงความมุ่งมั่น เห็นถึงที่ว่าเพิ่นเป็นจิตอาสา แล้วก็เพิ่นสิได้บรรจุ อยู่มา 5 ปีก็บ่ได้บรรจุ อยู่มา 10 ปีก็บ่ได้บรรจุ ก็ยังบ่ทันได้ออกอยู่แหมพี่น้อง ป๊าด อยู่ได้อยู่ดน เลยถามว่า เอ้า เจ้าไปสอนนักเรียน เจ้าเอาหยังกิน เจ้าเอาค่าใช้จ่ายอยู่ไส เพิ่นว่าเอากับพ่อกับแม่ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็กินอยู่เฮือนอยู่ซาน ค่ำแลงมาก็หาใส่บอกใส่เบ็ด หาเก็บผักเก็บหญ้ากินไป เพิ่นน่ะ ป๊าดโธ่ เป็น 10 ปีเด้พี่น้อง ที่บ่ได้รับเงินเดือนหรือค่าตอบแทนใดๆ แล้วก็บ่มีทีท่าว่าสิได้บรรจุนั่นนะ เพราะว่าผมไปเจอหลายบ่อนหลายแก่นะ เพิ่นก็เล่าให้ฟังอยู่ดอกว่า คันอยากเป็นนายครู คันอยากเป็นตำรวจ คันอยากเป็นทหารนี่ก็ มันต้องได้ซื้อขายตำแหน่ง อันนี้ผมบ่ฮู้เนาะว่าแท้บ่ เพิ่นก็ว่า 200,000 300,000 บาท เพื่อสิได้เป็นนายครูหรือว่าเป็นตำรวจเป็นทหาร ซึ่งเข้าไปไปรับเงินเดือนแต่ก่อนเนาะ ล้านห้า ล้านห้ามันก็ตกประมาณเท่าใด 5-6 พันบาทเนาะ หรือล้านหนึ่ง แต่ก่อนมันก็เกือบ 4,000 บาทนี่นะ แต่เดี๋ยวนี้ล้านหนึ่งมันตกแค่ 1,600 นะ เงินกีบมันอ่อนหลาย โอ้ ผมก็ว่า ป๊าดโธ่ ค่าครองชีพอยู่ลาวมันแพงกว่าอยู่เมืองไทยเด้พี่น้อง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งของนำเข้า เงินเดือน 4-5 พันนี่ถือว่าน้อย กับค่าครองชีพที่สูงกว่าเมืองไทย แต่เงินเดือนน้อยกว่าเมืองไทย ก็จั่งว่างึดอยู่ว่าเพิ่นอยู่ได้จั่งใด เพิ่นว่าเพิ่นก็อยู่ได้นะ ผมเลยถามเพิ่นนะ โอ้ย เจ้าเอาเงิน 200,000 300,000 นี่ไปทำมาค้าขาย ไปลงทุนนั่นลงทุนนี่สิบ่ดีกว่าบ่ สิเอาไปจ่ายเงินใต้โต๊ะเพื่อให้เจ้าของได้รับเงินเดือนแค่ล้านหนึ่ง ล้านห้าจั่งซี้นะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย พ่อแม่อยากให้เป็น พ่อแม่อยากให้เป็นรัฐกร พ่อแม่อยากให้เป็นเจ้าเป็นนาย ว่าซั่นนะ ซั่นอีหลีล่ะพี่น้อง คนบ้านเฮา หรือว่าคนลาวนี่ แต่ก่อนน่ะมีความเชื่ออะไรก็ว่าต้องได้ทำงานก็ต้องได้เป็นครู เป็นเจ้า เป็นนาย เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นเจ้าเป็นนายว่าเถาะ รับราชการ เป็นหน้าเป็นตาแก่วงศ์ตระกูล ถึงแม้ว่าเงินเดือนมันสิน้อยก็ตาม <coughs> คำว่าเป็นเจ้าเป็นนายนี่ อย่าคิดว่ามันอันนี้พี่น้อง คือเป็นเจ้าเป็นนายมันมีวิธีการที่สิหารายได้เพิ่มแหมนะ มีอันนั้นอันนี้ เศษเล็กเศษน้อย หาในมุมมืดหั้นนะ <coughs> สิใช้วิธีหาอันนั้นนั่น คันได้เป็นเจ้าเป็นนายแล้วมันสิมีรายได้เพิ่มเติม มันสิมีวิธีการที่สิได้เงินมานั่นน่ะ จั่งอยากเป็น อันนี้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ การที่ครูอาสาอยู่ในประเทศลาวนี่หลายหลาย บางคนสอนมา 5 ปี บางคนสอนมา 6 ปี บางคนสอนมา 3 ปี บางคนสอนมาเป็น 10 ปี ก็บ่ได้รับการบรรจุ เพียงเพราะว่ามีความเชื่อว่าเพิ่นสิเห็นถึงคุณงามความดี และเพิ่นสิให้บรรจุเข้าเป็นรัฐกอกรัฐกร แต่ว่ามันยากพี่น้อง ถามหลายคนแล้วเพิ่นว่าคันบ่จ่ายเงินก็ยาก นี่ล่ะคือสิ่งที่มันเป็นปัญหาของการพัฒนาประเทศเนาะพี่น้องเนาะ คือการคอร์รัปชันนี่ เงินเดือนรัฐกอกรัฐกรอยู่ลาวก็น้อยหน่อย เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ถึง 3 ล้านยัง เพราะ 3 ล้านเดี๋ยวนี้นะ มันบ่ฮอด 5,000 เด้พี่น้อง 3 ล้านเดี๋ยวนี้นะ แต่ก่อนน่ะ 3 ล้านมันยังเป็นหมื่นนะ เดี๋ยวนี้มันบ่ฮอด อันที่ผมออกมาเว้าให้พี่น้องฟังนี่ก็ ผมบ่ได้ว่าเอามาประจานเด้พี่น้อง มันเป็นเรื่องอีหลีที่ว่าผมเห็นใจครูเนาะ ที่เพิ่นเป็นจิตอาสา อาสาสมัครนี่นะ เพราะเพียงเพิ่นหวังว่าเพิ่นสิได้รับการบรรจุเป็นรัฐกรหรือเป็นข้าราชการนี่นะ แต่ว่าถ้าแล้วถ้าเล่าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป โดยที่บ่มีผลตอบแทนหยัง เสียเวลาอีหลีพี่น้อง เสียเวลาคักเลย เสียอนาคตเฮาพร้อม แทนที่ว่าเฮาสิได้ฟ้าวหาเก็บเงินเก็บคำ สร้างเนื้อสร้างโตเนาะ แต่ว่าต้องไปมีความหวังกับสิ่งที่มันเป็นไปได้ยากนะ และทำงานโดยเปล่าประโยชน์ ซ้ำบ่หนำยังต้องใช้เงินเจ้าของซัพพอร์ต ซื้อเสื้อผ้า ซื้อนั่นซื้อนี่ เมื่อยพี่น้อง เห็นนำแล้วก็ โอ้ย อิโตนเขาเจ้าอยู่ว่า เขาเจ้ายังมีความเชื่อว่าเขาเจ้าอาจสิได้รับการบรรจุเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ ไปพ้ออีกหลายคนก็สอนมา 5 ปี 6 ปี นอกนั้นยังมีพวกแพทย์อาสานะ เป็นพวกที่เรียนมาเกี่ยวกับการสาธารณสุข เช่น พยาบาล พวกสาธารณสุขนี่ ซึ่งจะไปประจำอยู่ตามสุขศาลาเนาะ อยู่เมืองลาวเพิ่นสิมีสุขศาลาตามหมู่บ้าน ก็คืออนามัยล่ะพี่น้อง เป็นเฮ็ดงานอยู่ตามสุขศาลา เรียนจบมาแล้วก็ไปประจำอยู่พุ้น บางคนก็เป็นแพทย์อาสาแหม บ่ได้รับเงินเดือน คือครูนี่ล่ะ เฮ็ดไปก็หวังว่าเพิ่นสิบรรจุ ก็บ่ได้บรรจุจักเทื่อ เฮ็ดงานหวังไปว่าจักหน่อยสิได้บรรจุเป็นรัฐกร ก็บ่ได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็มีแต่ใช้ทุนเจ้าของไป บางคนทนบ่ได้ก็ลาออก หลายคน หลายคนยังมีความหวังนะ ส่วนหลายก็ยังบ่ทันลาออก ก็ยังเฮ็ดงานโดยบ่ได้รับผลตอบแทน แล้วก็กินเงินเจ้าของไป ใช้เงินเจ้าของ ใช้เงินพ่อ ใช้เงินแม่ไป เป็นตาน่าเห็นใจเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่า โอ้ ผมอยากแนะนำเลยว่าอย่าไปเสียเวลาเถาะนะ และอยากกะไปเฮ็ดอย่างอื่น ไปลงทุนอย่างอื่น เดี๋ยวนี้โลกมันไปไกลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การค้าการขายก็สามารถเฮ็ดได้ทางออนไลน์ งานอิหยังมันหลายแหม ที่เฮาสิไปเฮ็ด แล้วโดยเฮาสิไปอยู่กับงานที่มันบ่มีอนาคตนี่ แล้วบ่มีทางว่าเฮาสิได้ไปนั่นไปนี่นี่ อย่าไปเฮ็ดอยู่เลย เสียเวลาอีหลี ชีวิตคนเฮามันบ่ได้อยู่โดนเด้พี่น้อง มันต้องเฮ็ด ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างในช่วงที่มีกำลังวังชาอยู่นี่นะ มีกำลัง มีนี่อยู่นะ แต่ว่าอายุหลายขึ้นไปแล้วมันก็ ความสามารถในการเฮ็ดงานมันก็สิน้อยลง มันเป็นช่วงเวลาพักผ่อนแหม ช่วงชีวิตของคนเฮามันบ่ได้หลายเด้พี่น้อง อย่าสิคิดว่าเฮาสิเฮ็ดงานได้จนถึงอายุ 60-70 ปีนะ เนาะ อันนี้ก็บางคนก็สิคิดว่าผมเอามาประจงประจานเกี่ยวกับ สปป.ลาวเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องอีหลีล่ะ ที่ว่าผมว่าภาครัฐเพิ่น รัฐบาลเพิ่นควรเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้เนาะ เป็นปัญหาอีหลีเกี่ยวกับการคอร์รัปชัน อยู่ในเมืองลาวนี่ ก็บ่ได้ว่าเมืองไทยสิดีดอกนะ เมืองไทยก็มีการคอร์รัปชันคือกัน แต่ก็บ่ได้หลวงได้หลายปานนั้นนะ เพราะว่าข้าราชการอยู่เมืองลาวนี่เงินเดือนเพิ่นน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องหารายได้จากทางอื่น ซึ่งผมว่ามันยังสิเป็นปัญหาอีกโดนนะเนาะ นี่เดี๋ยวคนลาวก็เข้ามาด่าผมล่ะนะ ว่าเจ้าเข้ามาเที่ยวแล้วเจ้าก็ไปเอาประจาน บ่แม่นพี่น้อง ด้วยความหวังดี เฮาก็คนลาวคือกัน ลาวในเชิงชาติพันธุ์นะ ก็อยากเห็นเมืองลาวพัฒนาไปในทางที่ดีเนาะ อยากให้คนลาวอยู่ดีมีสุขนะ อยากให้คนลาวมีกินมีใช้นะ บ่ต้องเฮ็ดเร่ร่อนมาเฮ็ดงานต่างประเทศ เพราะว่าทรัพยากรอยู่ลาวมันหลายพี่น้อง ถ้าบริหารจัดการดีเนาะ ผมว่าประชากรลาวบ่ได้หลาย ผมว่ามันสิเฮ็ดให้คนลาวมีอยู่มีกิน อิหยังธรรมชาติก็ยังหลาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ โอ้ ธรรมชาติเมืองลาวก็ถูกทำลายไปหลายนะ เพราะการจัดการบริหารบ่เป็นเนาะ ก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้องนะ มันก็บ่อยากไปก้าวล่วงรัฐบาลเพิ่น แต่ว่าเฮาก็ได้แต่มาเว้าสู่กันฟังนั่นล่ะ ว่าเนาะ เมืองลาวนี่ บางคนถามผมว่า เจ้าคือเห็นเจ้าไปเที่ยวลาว เจ้าคือบ่ย้ายไปอยู่ลาวโลด ธรรมชาติอยู่เมืองลาวก็ดี มันก็ดีอยู่พี่น้อง ธรรมชาติ แต่นี่มันก็ถูกทำลายไปหลาย แต่อิหยังหลายๆ อย่างมันบ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใดนะ ผมมักใช้ชีวิตอิสระนะ ผมมักใช้ชีวิตที่มันสามารถวิพากษ์วิจารณ์อิหยังได้นี่นะ เนาะ มันใช้ยากนะ เฮามักบ่คือกันดอกพี่น้อง อันนี้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซื่อๆ ดอก